เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่ผลิตโดยโครงสร้างเล็กๆ ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย ซึ่งมีต้นกำเนิดที่เก่าแก่ย้อนไปหลายล้านปี ที่น่าทึ่งคือไมโตคอนเดรียเคยเป็นแบคทีเรียที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่ต่อมาถูกจับและดูดซึมโดยเซลล์ดั้งเดิม ที่ต่อมาได้พัฒนากลายเป็นเซลล์สัตว์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกว่าพันล้านปีก่อน ในกระบวนการที่เรียกว่า endosymbiosis แต่แทนที่ไมโตคอนเดรียจะถูกย่อยโดยเซลล์ดั้งเดิมดังกล่าว แบคทีเรียเหล่านี้กลับสร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพากับเซลล์เจ้าบ้าน โดยแลกเปลี่ยนการได้รับการป้องกันภัย กับการที่ไมโตคอนเดรียผลิตพลังงานให้กับเซลล์เจ้าบ้าน ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ต้นกำเนิดนั้นอย่างถาวร พัฒนาเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่กับเราแบบพึ่งพาจนถึงปัจจุบัน คำถามถัดมาคือ แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ทุกวันนี้ไมโตคอนเดรียยังคงเป็นหลักฐานของวิวัฒนาการ ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิด มารวมร่างกันเพื่อพึ่งพาอาศัย นักวิทยาศาสตร์พบว่าไมโตคอนเดรียมี DNA เฉพาะของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจาก DNA ในนิวเคลียสของเซลล์สัตว์รวมถึงมนุษย์ รหัสพันธุกรรมของพวกมันมีความคล้ายคลึงกับแบคทีเรียมากกว่าสัตว์ พวกมันจำลองตัวเองอย่างอิสระ โดยใช้กระบวนการที่คล้ายคลึงกับการแบ่งตัวของแบคทีเรีย แม้แต่เยื่อหุ้มสองชั้นที่ล้อมรอบไมโตคอนเดรีย ก็ยังบ่งบอกถึงอดีตที่ถูกกลืนกิน เยื่อหุ้มชั้นในมีต้นกำเนิดจากแบคทีเรีย ในขณะที่เยื่อหุ้มชั้นนอกมาจากเยื่อหุ้มเซลล์เจ้าบ้านในระหว่างการกลืนกิน การศึกษาทางพันธุกรรมแสดงให้เห็นว่า DNA ของไมโตคอนเดรียมีความคล้ายคลึงอย่างใกล้ชิดกับแบคทีเรียอัลฟาโปรติโอแบคทีเรียสมัยใหม่ ซึ่งตอกย้ำถึงบรรพบุรุษที่เป็นแบคทีเรียของพวกมัน การรวมร่างทางวิวัฒนาการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแปลกประหลาดในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อช่วยให้เซลล์สัตว์ได้วิวัฒนาการต่อมาได้ โดยช่วยให้เซลล์ต้นกำเนิดยุคแรก สามารถเติบโตได้ใหญ่ขึ้น และซับซ้อนขึ้น จากการมีพลังงานที่เพียงพอ ซึ่งได้รับจากไมโตคอนเดรีย ปูทางให้เซลล์ต้นกำเนิดเหล่านั้น ได้พัฒนาไปสู่สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ หรือ multicellular organism ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสัตว์ และในที่สุดก็คือมนุษย์อย่างพวกเรา แม้ร่างกายของมนุษย์จะดูเหมือนมนุษย์ แต่เมื่อพิจารณาลึกลงไปในระดับเซลล์ กลับพบว่ามีมรดกของบรรพบุรุษจุลินทรีย์ซ่อนตัวอยู่ วิวัฒนาการจึงไม่ใช่แค่การหลอมรวมสรรพชีวิตเท่านั้น แต่มันยังผสมผสานสายใยที่แตกต่าง ให้กลายมาเป็นหนึ่งเดียว และอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัย จนกลายมาเป็นเรา